เซนทรีกลายเป็นตัวละครล่าสุดใน Marvel Cinematic Universe แค่ตอนจบ Thunderbolt เนี่ย Marvel Studio เขาก็พยายามหาทางออกในการปรับลดพลังของตัวละครที่แรงเหลือเกินของเซนทรีเนี่ยลงมายังไงครับ ง่ายๆก็คือใส่ข้อจำกัดลงไปเลยครับว่าตัวละครเนี่ยมีข้อจำกัดในการใช้พลัง เดาไม่ยากครับ ไอ้พลังที่ควบคุมไม่ได้ของ The Sentry มันคงจะกลายเป็นปัจจัยของเรื่องราวในอนาคตของ MCU อย่างแน่นอน อันเนี้ยต้องถือว่าเป็นไปตามแผนที่เขาวางเอาไว้ครับ แต่เราที่อยู่กับ Marvel Cinematic Universe มานาน นับจนถึงวันนี้เกินกว่า 15 ปีเนี่ย เรารู้ดีครับว่านอกจากฮีโร่พลังสูงอย่าง The Sentry ที่ Marvel เปิดตัวมาอย่างแรงและมีการใช้งานอย่างมีแบบแผนก่อนหน้านี้ ด้วยความต่อเนื่องยาวนานของจักรวาลภาพยนตร์มีอีกหลาย ๆ ตัวละครครับที่เปิดตัวมาแรงมากๆครับ แต่เรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆ พลังของพวกเขาและเธอเหล่านี้มันกลับขึ้นขึ้นลงๆแปลกๆครับ มีตัวละครไหนบ้างลองคิดเอาไว้ในใจครับ แล้วมาดูกันว่าใจคุณกับใจผมเราตรงกันแค่ไหนครับ ฮีโร่ตัวไหนเปิดตัวแรงจนต้องโดนลดพลัง เริ่มจากตัวละครเทพเจ้าสายฟ้าทอ ทอเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยผ่านการพัฒนามาหลายช่วงครับ นอกจากเรื่องที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือสุดๆ เรื่องของบุคลิกนะครับด้วยการเปิดตัวมาเป็นสายหล่อเข้ม แต่ดันมาแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการกับการเป็นสายฮาครับ นั่นคือเรื่องของบุคลิกของทอครับ แต่เรื่องพลังของแกเนี่ยก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ซึ่งจุดที่เราเห็นว่าทอเนี่ยแกร่งสุดๆ ก็คือช่วงเวลาที่แกค้นพบพลังตอนทอแร็กนาร็อกครับ แล้วแกก็มา power up สุดๆ ครับ ตอนได้ขวาน Stormbreaker ฉากที่ทำให้เราเห็นว่าทอกับขวานด้ามใหม่ของแกเนี่ยแทบจะทำให้แกกลายเป็นเทพเจ้าไร้พ่ายก็คือ ฉากที่ทอปรากฏตัวที่วากันดาครับ เจ้าตัวพุ่งลงที่สมรภูมิพร้อมกับการฟาดกระหน่ำลงไปที่กองทัพของธานอสครับ พวกมันแตกกระเจิงทันทีครับ นั่นยังไม่นับรวมกับการที่ทอสามารถใช้ขวาน Stormbreaker เนี่ยข้ามจักรวาลด้วยพลังไบฟรอสในขวานครับ แล้วในศึกที่วากันดาวันนั้นเนี่ยด้วยขวานเล่มใหม่อันนี้เนี่ยทอแทบจะเอาชนะธานอสได้ตรงนั้นเลยครับ เรียกว่า Stormbreaker Powerful แบบขี้โกงสุดๆนะครับ แต่พลังแบบฟาดทีเดียวกระเจิงทั้งกองทัพแบบที่เราได้เห็นใน Avenger Infinity War เนี่ย สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าเราไม่เห็นแกทำอะไรแบบนั้นอีกเลยใน The Battle of Earth ที่สู้กับธานอสใน Avenger Endgame ครับ แถมยังโดนไอ้ธานอสเนี่ยแย่งขวานไปง่ายๆแบบนั้นอีก ซึ่งจริงๆแล้วไอ้การที่ทอพลังหดลงมาแบบนี้เนี่ยมันมีเหตุผลครับ เพราะว่าผู้กำกับอย่างโจรุสโซเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าทั้งสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น สภาพจิตใจที่ย่ำแย่มาตลอด 5 ปี มันทำให้ทอใน Avengers Endgame เนี่ยความสามารถลดลง เพราะว่าแกเป็นโรคซึมเศร้าครับ ทอใน Endgame ไม่มีทางแข็งแกร่งเท่าทอใน Avengers Infinity War อย่างแน่นอน ซึ่ง โอเค มีเหตุผลครับ ตามมาด้วยตัวละคร Star-Lord หรือ Peter Quill Peter Quill หรือว่า Star-Lord นะครับ เปิดตัวในหนัง Guardians of the Galaxy ภาคแรกเนี่ย ด้วยความสามารถในการต่อสู้ที่เก่งในระดับหนึ่งครับ แล้วก็อาศัยอาวุธไฮเทคในการต่อสู้ แต่ใน Guardians of the Galaxy Volume 2 เนี่ย เราได้ค้นพบความจริงครับว่า Star-Lord หรือว่า Peter Quill เนี่ย แกเป็นลูกครึ่ง Celestial ครับ เพราะว่าพ่อแท้ๆของแกก็คืออีโก้สิ่งมีชีวิตอมตะทรงพลังครับ ใน Guardians of the Galaxy Volume 2 เนี่ย เราได้เห็น Peter Quill ปลดปล่อยพลังเทพออกมาในฉากที่แกสู้กับอีโก้ครับ จนเราได้เห็นว่าขีดความสามารถและพละกำลังของ Peter Quill หรือว่า Star-Lord เนี่ย โอ้โห อลังการมากครับ พลังแกอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมพลังจักรวาลได้ แล้วก็สร้างลูกพลังหรือว่าแปลสิ่งของต่างๆ รอบตัวได้ตามจินตนาการครับ นั่นหมายความว่าพลังของ Star-Lord เนี่ย โอ้โหก้าวกระโดดจากพลังแบบคนธรรมดาธรรมดาเข้าไปสู่มิติพลังแบบเทพเจ้าครับ แต่หลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Guardians of the Galaxy Volume 2 สิ่งที่เราได้เห็นใน Avengers Infinity War Peter Quill หรือว่า Star-Lord กลับไปเป็น Star-Lord คนเดิมเหมือนหนัง Guardians of the Galaxy ภาคแรกอีกแล้วครับ คือเก่งไหมเนี่ยเก่งครับ แต่ไม่ได้เก่งเป็นพิเศษอะไร พลังระดับเทพเจ้าอะไรก็ไม่เหลือแล้วครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วอันนี้ก็มีคำอธิบายครับ แฟนๆเขาบอกว่าพลังมหาศาลของ Peter Quill เนี่ยมันเป็นพลังที่เชื่อมโยงกับแก่นพลังของอีโก้ ดังนั้นถ้าอีโก้ถูกทำลายไปแล้ว พลังของ Star-Lord ก็ต้องหายไปด้วยครับทำให้เราได้เห็น Star-Lord ใน Infinity War กลับมาเป็นคนธรรมดาธรรมดาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร นอกจากอาวุธสุดไฮเทคที่เป็นอาวุธคู่มือของเขาครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลครับ เพราะว่าถ้าไม่เขียนเรื่องให้ Star-Lord พลังหายไปเพราะว่าพ่อตายไปแล้วเนี่ย แล้วแกมีพลังเท่ากับตอนที่อยู่ใน Guardians of the Galaxy Volume 2 มีพลังเท่าๆกับอีโก้ มีพลังแบบ God Power แบบนั้นเนี่ย ผมว่า Guardians of the Galaxy Volume 3 คงไม่สนุกอย่างที่เราได้ดูครับ อีกหนึ่งตัวละครครับ อันนี้ก็เปิดตัวมาพลังเยอะเหลือเกินครับ Scarlet Witch หรือ Wanda Maximoff ครับ วันด้าแม็กซิมอฟเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี 2014 ครับ เธออยู่ใน post credit scene ของหนังเรื่องกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ตอนนั้นเนี่ยเป็นการเปิดตัวตัวละครของเธอ พร้อมกับน้องชายฝาแฝดของเธอที่ถูกขังอยู่ในคุกของเฮดราครับ หลังจากนั้นเราถึงได้เห็นเธอเปิดตัวจริง ๆ จัง ๆ ใน Avengers Age of Ultron 1 ปีหลังจากนั้นครับ ในฐานะตัวร้ายที่โคตรอันตรายเลยครับ ทั้งพลังโจมตี สะกดจิตเธอทำได้หมดครับ แต่พอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย พอเธอย้ายกลับมาอยู่ในฝั่งพวก Avengers เนี่ย เธอก็ยังแสดงแสงยานุภาพที่ทรงพลังเหมือนเดิมนะครับ ขนาดไอวิชั่นที่เปิดตัวมาเก่งๆเนี่ยโอ้โหเธอยังกดซะจมดินเลยครับ กระทั่งศึกใน Infinity War นะครับ ในขณะที่เราเห็นคนอื่นเนี่ยง่วนกับการจัดการไอตัวเล็กตัวน้อยสมุนของธานอส โอ้โหเจ๊แกฟาดทีเดียวเนี่ยหยุดรถไถต่างดาวของธานอสได้ทั้งแผงครับ ก่อนที่จู่ๆคนเขียนบทเหมือนจะรู้สึกว่า แวนด้าแม็กซิมอฟจะ powerful เกินเหตุครับก็เลยให้ลูกน้องของธานอสเนี่ยโผล่เข้ามาตบเธอทีเดียวคว่ำเลยครับ หลังจากนั้นวันด้าก็กลายเป็นตัวละครที่ MCU พยายามจะเขียนให้เธอมีเหตุผลอะไรบางอย่างจึงไม่สามารถใช้พลังได้อย่างเต็มที่อยู่เรื่อยๆเพื่อลดทอนความร้ายกาจของเธอครับทั้งตอนที่เจอกับธานอสตอนแรกที่จริงๆตามตรรกะเนี่ยผมว่าพลังของเธอเนี่ยจัดการไอ้หัวม่วงได้ง่ายๆเลยครับแต่เธอดันต้องมาพะวักพะวงกับไอ้วิชั่นผัวเธอเนี่ยเธอก็เลยเอาไม่อยู่ครับ หรือใน Endgame เนี่ยตอนที่เธอเอาคืนธานอสเราก็เห็นว่าไอ้ธานอสเนี่ยโอ้โหต้านทานพลังของวันด้าไม่ได้เลยครับจนอยู่ๆมันก็สั่งยิงถล่มจากยานอวกาศแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยครับแล้วมันก็หลุดออกจากเงื้อมือของวันด้าได้แล้ววันด้าแม็กซิมอฟก็หมดบทไปจากศึกนั้นแบบง่ายๆพูดชัดๆก็คือถ้าพวกอเวนเจอร์สวางแผนในการใช้งานวันด้าแม็กซิมอฟเยอะกว่านี้หน่อยแล้วก็คงไม่มีใครต้องเสียสละชีวิตในศึกครั้งนั้นแน่นอนครับ พูดถึงวันด้าไปแล้วผมว่ากลับมาพูดถึงผัวเธอหน่อยดีกว่าครับวิชั่น
7 a.m. The weather in Malibu is 72 degrees.
จริงๆแล้วเราได้ยินเสียงของวิชั่นมาในฐานะจาวิส AI อัจฉริยะผู้ช่วยของโทนี่สตาร์คมาตั้งแต่หนังไอออนแมนภาคแรกครับเพียงแต่ว่ากว่าจะได้มาเจอหน้าค่าตากันจริงๆจังๆเนี่ยก็คือ Avengers Age of Ultron ซึ่งตามท้องเรื่องวิชั่นเกิดขึ้นมาเพราะว่า Ultron มันอยากจะสร้างร่างสุดยอดให้กับตัวเองครับร่างที่มีทั้งโลหะพิเศษสุดยอดเนื้อเยื่อสังเคราะห์และพลังจาก Mind Stone อัญมณีจากคทาของโลกิครับแต่สุดท้ายท้ายสุด Ultron ไม่ทันครับโทนี่สตาร์คเนี่ยส่ง AI อย่างจาวิสเข้าไปยึดร่างดังกล่าวได้สำเร็จก่อนครับเรื่องราวของอัลทรอนก็ดำเนินไปอย่างในหนัง Avengers Age of Ultron นั่นแหละครับแต่ฉากที่น่าสนใจก็คือฉากกำเนิดวิชั่นครับ ตอนแกตื่นมาแรกๆเนี่ยโอ้โหแกดูเก่งชิบเลยครับแทบจะไม่มีจุดอ่อนทางกายภาพเลยบินได้ยิงแสงได้ร่างกายทำจากไวเบรเนียมแถมยังล่องหนทะลุทะลวงผ่านวัตถุได้อีกแล้วก็ยังโชว์ความสามารถที่ทำให้เห็นว่าวิชั่นเนี่ยโอ้โหเก่งกับพวกอเวนเจอร์สเป็นไหนๆด้วยการ
But we need to go.
ยกค้อนของทอขึ้นมาเฉยๆแบบนั้นครับ เรียกว่าเป็นสมาชิกอเวนเจอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดแทบจะเข้าขั้นไร้เทียมทานก็ว่าได้ครับแต่หลังจากศึกใน Age of Ultron จู่ๆวิชั่นที่เคยเปิดตัวมาแข็งแกร่งสุดๆก็เริ่มปวกเปียกลงไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเริ่มต้นตั้งแต่ในกัปตันอเมริกา Civil War ซึ่งอันนี้พอจะเข้าใจได้ครับเพราะว่าวิชั่นเนี่ยไปเลือกอยู่คนละฝั่งกับแวนด้าเมียแกก็เลยดูยั้งยั้งมือแบบมีนัยสำคัญแปลกๆครับแต่หลังจากนั้นใน Avenger Infinity War อยู่ๆเหมือนคนเขียนบทอยากจะเอาวิชั่นออกจากสมการไปก่อนครับเพราะว่ามันดูเก่งเกินไปก็เลยให้ต้นเรื่องเนี่ยลูกน้องธานอสโผล่มาแล้วก็กระซวกวิชั่นไปง่ายๆเลยครับนับแต่นั้นเป็นต้นมาวิชั่นก็ไม่เคยกลับไปเก่งแบบไร้เทียมทานอีกเลยกลายเป็นแมลงอ่อนแอปวกเปียกไปโดยปริยายครับ อีกหนึ่งตัวละครครับ อันนี้ก็ลดกระหน่ำ summer sale เลยครับ เพราะตั้งแต่การ์ตูนแล้วเนี่ย โอ้โหเขาเขียนเอาไว้ตัวละครนี้แข็งแกร่งสุดๆครับ The Incredible Hulk นั่นเองครับ ในการ์ตูนแกเก่งระดับไหน แกแกร่งระดับไหน แกร่งระดับฉีกรถถัง ยกรถถังยังก็ฟอยล์ห่ออาหารนะครับ มือตบแกเนี่ยในการ์ตูนเขียนว่าตบทีพายุกระหน่ำเลยนะครับ หรือเราเห็นฉากในการ์ตูนเนี่ยแกเขวี้ยงศัตรูไม่ได้ไปตกไกลๆอย่างเดียวนะครับ นู่นไปถึงดวงจันทร์เลยครับ คือตัวละคร The Incredible Hulk เนี่ยแรงเยอะระดับที่ Marvel Studio ตอนทำหนังของแกเนี่ยต้องลดเพดานพลังลงมาบ้างครับ เพื่อให้มันเหมาะสมและมันสมดุลกับตัวละครอื่นๆ
I'm always angry.
แต่อย่างไรซะก็ตามร่าง The Incredible Hulk ของ Dr. Bruce Banner ใน MCU ก็ยังเป็นตัวละครสุดแกร่งอยู่ดีครับ ระดับที่ตอนเปิดตัวใน The Avengers เนี่ย แกต่อยหมัดเดียวเนี่ย มังกรยักษ์ที่ไอโลกิเรียกมาจากต่างดาวเนี่ย จอดเลยครับ
Puny god.
ใน Age of Ultron แกก็ยังแกร่งอยู่นะครับ หรือใน Thor Ragnarok เนี่ยอาจจะดูการต่อสู้กับทอแปลกๆอยู่บ้าง แต่ก็ยังแข็งแกร่งไม่เปลี่ยนแปลงครับ แต่พอมาถึง Avenger Infinity War นี่สิครับ คือ Incredible Hulk ไม่ได้ดูเหมือนโดนลดพลังอะไรลงนะครับ แต่จู่ๆทางมวยแกก็ดูทื่อๆไปซะอย่างนั้นครับ ดูลักษณะแล้วเหมือนนักมวยล้มมวยยังไงก็ไม่รู้ตอนเจอธานอสอัดอยู่ฝ่ายเดียวครับ หนักไปกว่านั้นก็คือไม่รู้คนเขียนบททำไมไม่อยากให้ Incredible Hulk โผล่ออกมาใน Avengers Infinity War นะครับ สงสัยมันจะดูมีผลเกินไปในศึกที่ Battle of Wakanda ก็เลยเขียนบทด้วยการยัดเยียดเหตุผลที่ผมว่าไม่ค่อยเข้าท่าครับ ให้ Incredible Hulk เนี่ยเหมือนกับงอนไอ้ Bruce Banner แล้วก็ไม่ยอมออกมาครับ ผมว่าบทส่วนเนี่ยมันดูพยายามแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนไม่อยากให้ตัวเขียวปรากฏร่างขึ้นมาจนกลายเป็นปัญหา แล้วก็ทำให้ตรรกะศึกในวากันดามีปัญหาครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่เปิดมาเนี่ยแล้วดูทรงพลังมากๆ แทบจะทั้งหมดเนี่ยมันดูเหี่ยวๆลงไปในช่วง Infinity War กับ Endgame ครับ ซึ่งเข้าใจได้ครับ เพราะมันคือหนึ่งในความพยายามที่อยากจะทำให้ศึกใหญ่ที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยเต็มไปด้วยซุปเปอร์ฮีโร่จากมาเวลที่สั่งสมกันมาเป็น 10 ปีครับ ต่อสู้กับอีกฝั่งหนึ่งที่มีตัวละครหลักเป็นไอ้ธานอสแค่ตัวเดียวครับ มันก็ต้องลดบทบาทลดพลังตัวละครต่างๆ ลงมาบ้าง ให้การต่อสู้เนี่ยมันดูสมดุล ในฐานะการดูหนังสนุกๆเนี่ยไม่ได้แย่อะไรนะครับ ผมว่าสนุกดีด้วยซ้ำไป แต่อย่างไรก็ตาม การปรับลดพลังระหว่างทางเพื่อรักษาสมดุลในเรื่องราวที่จักรวาลภาพยนตร์กำลังเล่าอยู่เนี่ยมันคือส่วนที่สะท้อนให้เห็นครับว่า นี่แหละครับหนึ่งในตัวอย่างของปัญหา ที่เกิดขึ้นจากการสร้าง Cinematic Universe ต่อเนื่องยาวนาน และผูกโยงเรื่องราวเป็นจักรวาลเดียวกันยาวขนาดนี้ครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะรักษาสมดุลระหว่างพลังของตัวละครที่เปิดตัวขึ้นมา ระหว่างตัวละครที่เปิดตัวในยุคแรก กับตัวละครที่เปิดตัวในยุคปัจจุบัน นี่ยังไม่นับเรื่องการรวมเรื่องความยุ่งเหยิงของ story ทั้งหมดไปจนถึงตรรกะที่พร้อมจะขัดแย้งกันตลอดเวลาของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจักรวาลภาพยนตร์เดียวกันครับ ดังนั้นผมว่าณเวลานี้ใกล้มากๆแล้วครับ ที่ Marvel Cinematic Universe ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวในการจบเรื่องราวที่ลากกันมาตั้งแต่ปี 2008 เป็นต้นมาเพื่อเริ่มต้นเล่าเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าแฟนๆ จะอยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ตาม มันคือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ <laughs>